ด่วนล่าสุดมาดามแป้งนั่งประมุขบอลไทยแล้ว มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำขึ้นแท่นเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนที่ สิบแปด นะครับ หลังชนะการเลือกตั้งด้วยคะแนนโหวตสูงสุด หกสิบแปด จาก เจ็ดสิบสาม เสียงนะครับ สูงที่สุดในประวัติการณ์ตั้งแต่การลงคะแนนเสียงในครั้งแรกจากผู้ชิงตำแหน่ง ห้า คนนะครับของสมาคมฟุตบอลกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ สวัสดีครับหนองจานวิจารณ์บอลนะครับ คลิปนี้เรามาติดตามการเกาะติดสถานการณ์การเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นที่ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ครั้งใหม่ครับของวงการฟุตบอลไทยครับ นับจากนี้ผมเชื่อว่าฟุตบอลไทยนะครับของบ้านเราจะต้องมีความมีการพัฒนาอย่างแน่นอนนะครับ ประเด็นสำคัญที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ มาจาก เจ็ดสิบสอง เสียงนะครับ และอาจจะมีเพิ่มมาอีกหนึ่งเสียงนะครับ หากสมาคม นักฟุตบอลอาชีพได้รับการยอมรับนะครับสำหรับ เจ็ดสิบสอง เสียงนั้นก็มาจากหนึ่งจากทีมจากไทยพรีเมียร์ลีกนะครับจำนวน สิบหก ทีม ทีมจากไทยลีกสองจำนวน สิบแปด ทีมนะครับ ทีมที่ชนะเลิศในลีกสมัครเล่น หนึ่ง ทีม ทีมที่มีอันดับ หนึ่งถึงห้า จากไทยลีกสาม แต่ละโซนนะครับจำนวน สามสิบ ทีม ทีมที่ชนะเลิศอันดับที่สองในฟุตบอลลีกสองทีม สโมสรที่ชนะเลิศและรองชนะเลิศลีกสูงสุดกีฬาฟุตบอลลีกหญิง หนึ่ง เสียงนะครับ ทีมชนะเลิศของกีฬาฟุตซอลหญิง หนึ่ง เสียงนะครับ ทีมชนะเลิศลีกสูงสุดฟุตซอลชายหาดอีกหนึ่งเสียงนะครับ ผู้สมัครนะครับ ผู้สมัครนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปีนี้นะครับ ก็มี นางนวลพรรณล่ำซำนะครับ หรือมาดามแป้งนะครับ นายวรงค์ทิวทัศน์ นายพยุรินทร์งามพริ้ง นายธนศักดิ์สุรประเสริฐนะครับ นายคมกิจนภาลัยนะครับนี่ก็เป็น บรรดาผู้สมัครลงสมัครรับเลือกตั้งนายกสมาคมสมัครรับเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ ทีนี้เรามาดูความต้องการของแต่ละสโมสรนะครับ ว่าพวกเขาต้องการอะไรกันบ้างนะครับ หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ครั้งใหญ่ของวงการฟุตบอลไทยนะครับ แน่นอนว่าจุดประสงค์ของเขาก็คือหนึ่งเงินสนับสนุนนะครับ เงินสนับสนุนของสโมสรต่างๆนะครับ โดยเฉพาะไทยลีกสองลีกสามนะครับ ต้องการเม็ดเงินสนับสนุนให้เพียงพอนะครับ ต่อการทำทีมนะครับ อาจจะไม่สู้สโมสรใหญ่ๆนะครับ ที่มีสปอนเซอร์อะไรมากมายนะครับ แต่ทีมระดับล่างเนี่ยเขาต้องการเงินสนับสนุนเป็นส่วนใหญ่นะครับสองก็คือเรื่องผู้ตัดสินนะครับ ก็ขอให้มีความเป็นความยุติธรรมนะครับ เป็นเป็นอิสระนะครับ มีความแบบตัดสินอย่างยุติธรรมนะครับ เรื่องที่สามก็เป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับ โปรโมทให้ทีมเล็กๆเนี่ยมีฐานแฟนคลับให้มากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะดึงดูด ผู้ชมนะครับ แฟนบอลให้มากขึ้นนะครับ และปัจจัยอีกอย่างหนึ่งก็คือปัจจัยของสโมสรต่างๆนะครับ การอัดเม็ดเงินสนับสนุนสโมสรนะครับ ให้เพียงพอนะครับ เพื่อที่จะพัฒนาสโมสรของในภูมิภาคหรือว่าสโมสรหลักนะครับหนึ่งที่สองที่สามนะครับ และต่อจากนี้ ผมก็มีความเชื่อมั่นว่ามาดามแป้งนะครับ จะนำพาทีมชาติไทยวงการฟุตบอลไทยนะครับก้าว สู่การพัฒนาครั้งใหม่นะครับ จุดประสงค์ของเราก็คือพาทีมชาติไทยไปฟุตบอลโลกนะครับ ก็จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของทีมชาติไทยของวงการกีฬาไทยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ